ก็กลับมาอยู่กับภาคที่หลายๆคนในช่องผมน่าจะคิดถึงมากๆเลยนะผมคือภาค zro G นั่นเองเห็นสนามแบบนี้ก็น่าจะรู้ใช่ไหมล่ะ ใช่ผมจะเล่นภาค zro G นะผมภาค zro G ที่ยังเหลือของผมนะ combo บางตัวอาจจะ เปลี่ยนนะผม อาจจะเปลี่ยนเยอะอยู่บางตัว มีแค่นี้แหละภาค zro G ไม่คิดจะเก็บจริงจังขนาดนั้นภาค zro G ตัวนี้ก็คือชิโนบิสลามันด้ามั้งได้สลามันด้า นี่เป็น มันคืออะไรนะชิโนบิใช่ไม่ใช่ชิโนบิเลย มันคืออะไรนะ แป๊บแป๊บดูชิ้นส่วนแบบว่าเหมือนกันไหมไม่เหมือนกันนะผม น่าจะมันชื่อกริฟฟินมั้งกริฟอย่างเดียว อันนี้เป็น Pirate Golem นะผมเพราะว่า part Bandit ผมเนี่ยแตกไปละ อยากรู้ว่าแตกยังไงคือ part Bandit Golem อะแตกเป็นอย่างนี้เลย ยับเลยอะ ต่อไป เฮ้ยลืมบอก อันนี้ผมก็ปรับ เปลี่ยน combo นะผมจาก คลอ145เป็นไอเนี่ย เรียก part อะไรไม่รู้แล้วก็ไว defense แล้วก็ Pirate โอโรจาดนะผมตัวนี้ combo ต้น น่าจะต้นฉบับเลยมั้งไม่น่าใช่ ของโทมี่ไม่ใช่อันนี้อันนี้เป็น Pirate Killer Ken ก็ ที่จริง bottom ต้องเป็นจักบอลนะผมแต่ว่า ไม่มี ต่ออันนี้เป็น Eraser นะผม Eraser อันนี้เป็น Berserk ผมเรียกว่า Berserk นะผมไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร ชื่อเต็มมันนะอันนี้ทริฟินิกนะผมทริฟินิกไม่รู้ผมจำชื่อมันได้ไง และตัวสุดท้ายนะผม ซามูไรอีฟิก คือสรุปคือมันจะมี2ตัวที่ combo เปลี่ยน คือ Eraser นี่ผมใส่ bottom ของมันไปได้ละก่อนหน้านี้มันใส่ไม่ได้อันนี้ผมก็เปลี่ยน combo นี่ผมก็เปลี่ยนเป็น ไว defense อันนี้เปลี่ยน part Bandit เป็นโอโรจาไม่ใช่เป็น Pirate ก็ มา ไม่พูดพร่ำทำเพลงไปเล่นกันเถอะ มา launcher พร้อมละ เล่นตัวอะไรก่อนดี เอาผมเล่นตัวแรกแล้วกันตัวแรก zro G ตัวแรกของผมเลย Bandit กูไม่ใช่ดิ Pirate Golem ติดเรียก Bandit อะ สู้กับกริฟ ไม่รู้มัน part บนมันชื่ออะไรผมก็ไม่รู้นะ เรียกกริฟไปก่อน เอา โกเลมโดนเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้กริฟเคาน์เตอร์ออกเลยเหรอ เอาใหม่เอาใหม่ โกเลม ถึงไวดีเฟนซ์จะอยู่นานแต่มันก็ไม่ได้อยู่นานขนาดนั้นนะผม ไอ้เจ้า โกเลมนี่เองชนะเลย มาอีกรอบหนึ่ง สับโกเลม อ้าวโกเลมโกเลมใส่โกเลมใส่ ผมอยากหาอะไรลองมากเลยแต่มันเวลาหาอะไรลองก็ไม่สนุกนั่นไงกลิปชนะละ ก็ไวดีเฟนซ์มันโกงทำไงได้ เขาเรียกกัน ไพเรตโอโรจาดกับ ซามูไรอีฟิก ฟิกก็ได้ฟิก ฟิตหรือฟิกก็แล้วแต่คนเรียกแล้วกัน เอาจริงตัวที่ผมชอบที่สุดในภาค Zero G คือ Dark Knight Dragoon แต่ผมไม่มี ถ้าเป็นของ Raffinity นี่เอาจริง ผมคิดว่าผมจะเลิกเล่น Raffinity แล้วแหละแต่ว่าเล่นชั่วคราวไปก่อนตอนนี้ <laughs> ไม่มีตังค์ไปเก็บของแท้ Dark Knight Dragoon นี่ก็ไม่แพงมากแล้วน่าจะประมาณ 200-300 แหละ เอาจริงโอ้ ให้ผมพูดตรงๆมีคิโอราโก้ยังแพงกว่า Dark Knight Dragoon อีก ไป โอ้ สำหรับอีฟิกคือวิ่งมาแถวนี้เลย แม่คิดถึงภาค Zero G จริงเลยไม่ได้เล่นนานมากแล้วเนี่ย เอา อย่าลีลาในการชูนะผมไม่งั้นเป็นแบบผม เอาจริงสนาม Zero G นี่ เอาจริงผมยังไม่มี launcher ที่เป็น Zero G สักอันเลยนะ เอาจริง launcher มันถ้ามันแบบ ค่อนข้างจะถ้าเป็นของแท้นี่ อาจจะแพงไม่รู้ว่าแพงหรือเปล่านะแต่ว่าอาจจะแพงก็ได้ ถ้าเป็นของปลอมนี่ผมเห็นใน TikTok Shop อยู่ เอาไปขี่กันเฉยเลย มันจะได้เล่นตอนไหนเนี่ยไอ้คู่เนี่ยมันจะเป็น ผมว่าผมก็พูดอะไรมานานมากนะ จะได้เล่นตอนไหนวะเนี่ย ไปเฮ้ยได้พอได้เล่นละพอได้เล่นละ ชนอีฟิตอีฟิก เบของนายที่ได้รับจากจิงกานะ นายจะต้องใช้มันให้ได้เรียบร้อย โอ้ย เอานี้กัน อีเลเซอร์กับไพเรตคิลเลเคน เอาจริงเหมือนผมเคยดูภาค Zero G ผ่านๆเหมือนเห็นมันไอ้สองนี้ตัวนี้สู้กันด้วยนะแต่ว่า มันใช้เวลาโคตรนานเลยกว่ามันจะสู้กันเสร็จเพราะว่าต่างคนต่างไม่ชนกันอะ ต่างคนต่าง เอาง่ายหลบ อยู่กับที่เฉยๆอะ ถือว่าแบบ ฮาๆอยู่นะแอบฉากแอบฮาๆอยู่ แต่ก็สื่อได้ถึงภาคเมทัลจริงๆเลยนะเวลาที่มันสาย stamina ชนกันอะมันนานจริงๆนะ โอ้โหคิลเลอร์เคนคิลเลอร์เคน โอ้คิลเลอร์เคนยับ โอ้โหเสียวเสียวหางมากคิลเลอร์เคน ไฮเลทคิลเลอร์เคนนะผม เอาจริงด้วยความที่ไฮเลทคิลเลอร์เคนมันสูงไง คือเบเบดที่มันสูงมันจะมีข้อเสียคือ เวลาที่มันโดนปั่นตัว track ไปนานๆอ่ะ เขาเรียกคือไอตัว Facebook อ่ะมันก็จะเสื่อมไปด้วยนะผม นี่คือข้อเสียตั้งแต่ภาค Zero G Metal ยัน Zero G เลยนะ แล้วภาค Zero G ตัวสูงมันเยอะด้วยไง นั่นแหละคือปัญหาเลยตัวสูงมันเยอะมากภาค Zero G อ่ะ เอา คิลเลอร์เคนเป็นอะไรอีกอะ เพราะว่าเดี๋ยวต้องปรับเปลี่ยนละ ปรับเปลี่ยน combo ให้คิลเลอร์เคนบ้างละ ไม่ใช่ combo นี้มันเล่นยากอะผมคิดว่าเปลี่ยน combo ให้คิลเลอร์เคนดีกว่า มา หาชิ้นส่วนใหม่ให้คิลเลอร์เคนแบบ เพราะว่าคิลเลอร์เคน แบบ ใช้ track นี้มันเล่นยากไปสำหรับผมแล้วมันเล่นยากไปสำหรับผมมากเลย เพราะว่าผมจะเปลี่ยนเป็นเนี่ยกัน230น่าจะเล่นง่ายกว่าเยอะ แล้วก็ ใช้เป็น230แล้วก็ bottom ใช้เป็น เนี่ยกัน flat bottom เป็น flat combo นี้ขอเหมือนจะเล่นขอให้มันเล่นง่ายกว่าเหอะนะ ภาค zero G ปกติผมเวลาเล่นเบเบดผมจะไม่ค่อยเปลี่ยน combo แต่ตัวนะผม แต่คิลเลอร์เคน ไม่ใช่เวลาเล่นเบเบดอะผมจะไม่ค่อยเปลี่ยน combo นะผม แต่ว่าไอ้ zero G นี่มันไม่ไหวจริงๆเว้ย มันไม่ไหวจริงอะบางตัวคือเล่น เล่นแล้วพังง่ายแล้วก็บางตัวก็โคตรห่วยอะ มัน อย่างเรียกว่า zero G มัน custom ได้ไม่เยอะเนาะ สุดท้ายมันก็ลุ้นดวงอยู่ดี อันนี้ถือว่า ใกล้เคียงต้นฉบับแล้วกันคิลเลอร์เคน มันผมคิดว่า combo ที่เป็นต้นฉบับอะพังง่ายมันพังง่ายมากเลยอะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สำหรับความคงทนเลย ไป อย่างนี้ค่อยเล่นง่ายหน่อยเล่นง่ายหน่อย เอาคิลเลอร์เคนโดดคิลเลอร์เคนโดดโอ้ อีเลเซอร์ชนะเลย อีเลเซอร์มันเหมือนจะเป็นตัวฝั่งดีนะคนใช้มันใครไม่รู้อะเป็นหัว น้ำตาล อ่า ก็เรื่องผมขอลองอะไรไหม ขอลองอะไรหน่อย ขอลองชูดแบบ Zero G แท้ๆหน่อย Original Zero G ชูดแบบ Zero G จริงๆ แบตกล้องเหลือเท่าไหร่เอ่ย18ถ้าจอมันดับไปก็ผมต้องเขาเรียกว่าอะไรเปิดไฟละ หรือจะเปิดไฟตอนนี้เลยไหม เปิดตอนนี้เลยก็ได้ โอเคไฟมา มาละ ไฟมาละ มา แต่ไฟกล้องมันยังอยู่นะแต่ว่าเพราะว่าผมปิดไม่ได้ผมใส่ถุงมือ อุตส่าห์เรียกไฟ สุดท้ายก็ต้องสารภาพ เอาคิลเลอร์เคนสู้กับ อีฟิกแล้วกันอีฟิก ไป คิลเลอร์เคนไม่รู้นี่มันเป็นตัวร้ายหรือเปล่านะ แต่ดักไนท์ลากูนี่ตัวร้าย ใครแพ้ชนะไม่รู้ตอนนี้งง ผมงงอยู่ เอาอะไรสู้ดิ เอาซามูไรเหมือนเดิมกันซามูไรกับคิลเลอร์เคนเหมือนเมื่อกี้ เหมือนมันเสมอกันนะเมื่อกี้ เอา โอ้โห เอาจริงสนาม zero G เนี่ยมันเป็นสนามที่แบบ โคตรปั่นแหละปั่นประสาทมากสนาม zero G แหละ ไป เอาออกอีกแล้ว ไอ้ผมคิดอะไรพี่เลนออกละ ถ้าผมเอา สนาม zero G ออกแล้ว BB10 มาเล่นอ่ะ ไม่เอานะผมเอาจริงขอลองแค่รอบเดียวพอนะกลัวแตก กลัวบีผมกลัวไอ้ BB10 แตก ยิงปูปูปลาอยู่ BB10 ผมเนี่ย ก็มันก็พอเล่นได้แหละแต่ว่า มันก็ พอเล่นได้แต่มันก็ไม่ค่อยมันเหมือนสนาม zero G เอา Square Stadium มาลอง Square Stadium หน่อย ลอง Square Stadium นี่โอ้โห สวย โอ้โห ไม่ bottom แตกเลย นี่แหละฮะผลจากการ ลองอะไรพี่เลน เอออย่าหาทำอย่าหาทำ อย่าหาทำเป็นผมเลย มันไม่ดีมันไม่คุ้มเสี่ยงอะมันไม่คุ้มเสี่ยงดีที่ bottom flat ในนี้ผมมีเยอะเนี่ยดีโชคดีมากที่มีเยอะ เพราะว่า ไม่เอาแฟลตแล้วผมเอา sharp ดีกว่าเอาชาร์ป ค้นไปค้นก้นชาร์ปมา เรียบร้อย วาย พอละ Square Stadium ผมไม่เอาละ เอาเนี่ยมาดีกว่า Zero G มันสุดแล้ว สู้กับอันนี้ดีกว่า ทีฟินิก ไอ้ซามูไรอีฟิกนี่ไม่ไหวจริงๆ จัดไป โอ้ เอาทีฟินิกได้นะ ทีฟินิก ทีฟินิกสู้กับเจ้าเบอร์เซิร์กแล้วกัน ช่วงที่ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็แบบนี้ครับ unbox เพกาซัสไปก่อนหน้านี้ เอาทีฟินิก โอ้โห วิ่งออกแล้วผมวิ่งออก ทีฟินิกวิ่งออก ทีฟินิก วิ่งออกเฉยเลย เอาติด launcher นะผม เอาทีฟินิกกระโดด ภาคนี้มันเกรียนจริงแหละ โอ้โห เวียนหัวมาก เวียนหัว คู่สุดท้ายของวันนี้แล้วกัน คู่สุดท้ายมา คู่สุดท้าย สลาแมนเดอร์แล้วกัน เอาตัวที่ยังไม่ได้เล่นเลยอะ สลาแมนเดอร์แล้วกัน สลาแมนเดอร์กับโอโรจาด มา พอละ ภาค Zero G พอ เวียนหัวละ